สวัสดีครับวันนี้เราจะเข้าสู่ในเกม Minecraft นะครับ แต่ว่าเราจะ
เข้าหรือยังครับ
แต่ว่าเราจะไม่บอกเพื่อนนะครับว่าเราจะเข้า เอ็ม ซี พี Master นะครับ ซึ่งเพื่อนก็อยู่ข้างๆนี่แหละครับ
เฮ้ยพี่เนทครับพี่เนท
แต่เขาคงจะ
ทำอะไรครับพี่เนท
ไม่ได้ยินครับสงสัยเขาหูหนวกเขาก็เลยไม่ได้ยินครับ
โอ้โห พี่เนทโอ้โห พี่เนทมีชีวิตไหมครับ
ตอนนี้เขาก็เล่นอยู่นะครับ
พี่เนทมีชีวิตไหมครับ
ก็มีสิ
ตอนนี้ก็ยี่สิบวิแล้ว
เดี๋ยวเออเดี๋ยวอันนี้จะตีโอ้ยากเกียม
ผมนี่ก็คือว่า ขี้ค้านเล่นนะครับขี้ค้านเล่น แต่ว่ามีเพื่อนเล่นก็ไปจอยก็ยังดีนะครับ
โอ้ลองเข้าไปดูกันนะครับ
วันนี้ เราจะเล่นเซิร์ฟใครครับ ขอถามครับ
เซิร์ฟผมครับ
อ๋อ
เซิร์ฟเฮียอะไร
อเล็กครับ เซิร์ฟเซิร์ฟอเล็กครับ
อเล็กครับ
เซิร์ฟของอเล็กครับ
ของอเล็ก
เซิร์ฟเฮียอะไรเนี่ย
เซิร์ฟพี่อะไรเหรอ
นี่ครับ skin ของผมนะครับและ
เตะ
ดูดิเซิร์ฟเฮีย อะไร
Sunny Gamer นะครับชื่อผมนะครับ
โอ้ว่าข้ามันกินแม่
เราต้องรอชื่อเพื่อนนะครับ
โอ้ว่าว่าว่า เอ้ว่าว่า
มาแล้วครับ
เลย creeper
Building Terrier นะครับ
creeper
เราจะไม่บอกนะครับนี่ไงครับ
ไปที่ตรงนี้
skin ของเพื่อนผม
ไปดิ
skin เขานี่
ไป
กากนะครับ เขาโหลดเอา ของผมนี่แต่งเอานะครับ
โอ้ยไปดีกว่าจะมาอยู่นี่ทำไมเอาไอ้เน็ตที่นี้หลังห้อง
ดูครับ ไม่มีอะไรมาก อ่า มาดูกันนะครับ
ไปเลยนะครับ
อ้าว นี่ครับ เพื่อนผมหาย
ครับขึ้นบันไดเลยครับ
เพื่อนหายครับ แล้วเพื่อนหายรีบวิ่งสิครับ
เอาทำไมสิทำไมอาหารผมคุณลดครับ
เพื่อนหายรีบวิ่ง เพื่อนหายให้รีบวิ่ง ถ้าวิ่งซิ่งแซงทางโค้ง เพื่อนขาย
โอ้โหครับผมโกงเอาอันซีนนะครับผมหิวข้าว
ไม่ให้โกง ไม่ให้โกง ไม่ให้โกงครับไม่ให้โกงครับโอ้โห
ไอ้โอนอย่า
ตอนนี้ฟาดเพื่อนครับ
ไอ้โอนอย่าตีกันนะอย่าตีกัน
ฟาดเพื่อนครูดาฟาดหมาครูตีครับ
อย่าตีกันสิ
โอ้โห ตอนนี้ฟาดฟาดฟาด
โอนโอนสตี
เพื่อนใกล้ตายแล้วครับ เพื่อนใกล้ตายแล้ว โอ้โห
สตี
เราไล่ตีไอเสื้อเขียวนี่ก่อนนะครับ
เอาอย่าไอ้โอน
แล้วเราก็ฟาดไอเสื้อแดงนี่ไปหนึ่งหมัด เพราะเราเป็นจอห์นซีนะ เราไม่ต้องกลัวครับ เราไม่ต้องกลัวครับ
ไอ้โอนอย่าตี
เอา
เขาไม่ได้มาตีกันกลัว
เราไม่ได้เล่นหมักตีกัน แต่เราเล่นหมักฟาดกันเฉยๆนะครับ เอาไอ้นี่มันยืนเออเลออะไรอยู่คนเดียว กูทำไมฟาดมันไม่ได้วะ
อาฮืออาฮือ
แล้วไอ้นี่มันทำไมฟาดได้ ไอ้นี่กูทำไมฟาดได้ เอา มึงทำอะไร มึงอย่าทำสิ
ไม่ได้ทำอะไร
อ้าว
นั่นแหละ
งั้นก็ พลัง นึบนับ เชื่อ
ไอ้โอนไอ้โอนคือยุงสิ โอ้แบ่งเบอร์ไอ้โอน
เพราะฉันคือซูเปอร์แมนไง โอ้โหโห
รีบลงไปดีกว่า
มันเครื่องอะไร
อ้าว มึงอยู่ใกล้ๆกู กูว่าแล้วทำไมฟาดไม่โดน
มันดีนะ
อ่า งั้นเราจะมาเข้าเซิร์ฟผมนะครับ
รีบเข้าสิครับ
นี่ครับ เราจะมาเข้าเซิร์ฟผมนะครับ
เข้าเข้าเข้า
มันอาจจะเป็นเซิร์ฟ แต่ง
อืม
ไม่โกงครับ
เครื่องอะไรครับ
ผมจะสอนการสร้างบ้าน
สงสัยผมสร้างหอ หอไอเฟล สงสัยผมสร้างหอไอเฟลนะครับ คุณเห็นบนทางอะไรนะครับ
คุณจะกินแบบคุณ
เพื่อนผมนะครับ กากนะครับ เราไม่ต้องไปดู skin มัน skin มันขนาด skin มันยังสร้างไม่เป็นครับ
โอ้โห
โอ้กากนะครับ เราจะมาโชว์โหดให้พวกมันดูครับ โชว์อะไรครับ
โชว์โหดอะไรวะ
โชว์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 โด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 โชว์โชว์
ถ้าผมไม่สร้างคุณไม่สวยเท่าบ้าน
โชว์โชว์ โชว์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 
แค่บ้านเท่านี้เอง คอยดูบ้านผมให้ดี
โชว์ โชว์
คอยดูบ้านผมให้ดี
คือว่ามันวางใส่ไม้ไม่ได้ครับขอโทษด้วยครับ
บ้านใครจะรวยกว่ากัน
นี่โชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์โชว์
แบตหมด
โชว์
หายแล้ว
โชว์ โชว์โชว์โชว์
บอกแล้วให้มึงรีบไป
โชว์ โชว์โชว์
บอกว่าให้มึงไปเอา
โชว์
โอ้
มา
โชว์
ยไปเอาเข็มชาร์จก่อนนะ
โชว์ โชว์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 
อะไรวะกูว่าตกตายนะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็คือ มาดูหน้าตาหล่อๆของพี่ Sunny gamer เขานะครับ เราเราจะมาตกแบบคำพูดนี้นะครับ คำเช็ดเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกตายเนี่ย
ใส่พาฉันเช็ดเคด้วย เช็ดเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ขอให้ผมไม่ดีด้วย
ผมเป็นราชาซันนี่ ดากอน
แม่ขี้โกงเลยเอ็นเอ็นร้อยเต็มร้อยตัว
ซันนี่ ดากอนซันนี่ ดากอนซันนี่ดากอนซันนี่ดากอนซันนี่นะครับ
เออ
วันนี้เราจะมาสอนการ ล่วงละเมิดนะครับ
ละเมิดล่วงเหรอครับ
บ่วงหลวงสวงนะครับ โอ้โห เราเราจะมาดูความแข็งแกร่งนะครับ
ว้าขนาดแบตหมดครับ
อย่างของมึงวะ อีซ่า
จะเป็นบ้าบ่ ขี้โกงวันนี้ร้อยเต็มร้อยขี้โกง โกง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 ขี้โกงขี้โกงโกง
งอมันตายเลยครับ โอ้โห
ขนาดสร้างบ้านเนี่ยก็แตก
โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว มันบอกว่ามันจะเอาเพชรฟาดหัวผมแตกครับ ผมก็เลยจะเอากำปั้นทุบดากมันสักนิดหนึ่ง
เอ็กเออเป็นอะไรเนี่ย
นะครับสำหรับวันนี้
มาแล้วคือ
ลาไปก่อนด้วย skin หล่อๆเท่ๆเกรียนๆตาขาวๆเป็นตัวเอส เสร็จโจร
ไอ้เจ๊กูว่าอะไร
เพราะกันหัวโลนนี้นะครับ สำหรับวันนี้โอเคนะครับ
เดี๋ยวบนนี้มานะ
หยุดการบันทึกแล้ว
คนลองเบิ่งดิ